แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะ มาอิ่มอร่อยกับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ นี่นะคะ ผัดกะเพราสันคอหมู ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> กินได้กินดีอร่อยๆนะคะ เป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันสุดยอดเลยค่ะ ไปค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปเด็ดกะเพราในสวนกันนะคะ นี่นะคะ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ <laughs> งามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้มาหนึ่งกำใหญ่ๆนะคะ ไปค่ะ เราจะไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นางเอกของเมนูนี้นะคะ ก็คือสันคอหมูนะคะ เพื่อนๆ ซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันสวยงามมากๆค่ะ มันจะมีมันแทรกๆอยู่แบบนี้นะคะ หมูแบบนี้อร่อยมากๆค่ะ ไม่เหนียวนิ่มด้วยนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือหั่นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวนี้ก็จากในสวนเหมือนกันนะคะ เผอิญพี่เขาไปเด็ดมาให้นะคะ เราจะใช้แค่กำหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ หั่นเป็นท่อนๆ ไม่ยาวมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ เราจะใช้ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นไลๆ <laughs> เป็นไลๆ งงไหมคะเพื่อนๆ <laughs> ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ดูสิคะ มาค่ะ เราจะมาหั่นหมูกันนะคะ สันคอหมูนะคะ เราจะหั่นให้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่เราจะใช้ไม่หมดนะคะ เราจะใช้แค่หนึ่งจานนะคะ เพื่อนๆ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาซอยเป็นชิ้นบางๆนะคะ ใหญ่ๆ บางๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่ใหญ่ๆหนาๆนะคะ ใหญ่ๆ บางๆ ประมาณนี้นะคะ เนื้อมันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วพอเราเวลาเราผัดเนี่ย เนื้อมันจะฟูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ชอบมากๆเลย เนื้อที่มันมีติดมันแทรกๆอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราหั่นหมูกันก่อนนะคะ เราจะมาดูในส่วนของถั่วฝักยาวนะคะ ประโยชน์มากมายเลยนะคะ เช่นบำรุงผิวพรรณนะคะ บำรุงสายตา บำรุงหัวใจนะคะ บำรุงกระดูกและฟันนะคะ ให้แข็งแรงไม่ผุกร่อนนะคะ ช่วยให้นอนหลับด้วยนะคะ แล้วก็รักษาโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ และอีกมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ กินดีมีประโยชน์จริงๆ หาชมกันได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเด็ดใบกะเพรานะคะ กะเพราที่ไปเด็ดมาจากสวนเนี่ยนะคะ นี่นะคะ รูดประมาณนี้นะคะ อ่อนมากๆเลยค่ะ เราก็จะใช้เขาเรียกอะไรนะ ดอก ดอกกะเพราด้วยนะคะ นี่นะคะ ดอกกะเพรานี้ก็กินได้นะคะ อร่อยอร่อยอะค่ะ <laughs> นี่นะคะ หนึ่งจานเสร็จเรียบร้อยค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะมีกะเพราหนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หมู หมูสันคอหมูนะคะ หั่นไว้หนึ่งจานนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวหนึ่งจาน ผงปรุงรสนะคะ ต่างๆนะคะ ที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆหาดูตามลิงก์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เราจะมาตำนะคะ เราจะใช้พริกไทยเม็ดนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ ประมาณสิบเม็ดนะคะ หรือแล้วแต่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ลงไปตำบุบๆให้แหลกนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ แหลกตามที่เราต้องการเลยนะคะ เอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เพิ่มพริกได้นะคะ ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ เราจะไปลงมือผัดกันได้เลยนะคะ ไปค่ะ เราไปตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกที่เราตำลงไปนะคะ นี่นะคะ ผัดโคเรโคเรให้หอมก่อนนะคะ ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่ผัดหอมนะคะ ผัดพริกให้หอม <laughs> งงงอะไรของยายเก๋นะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูนะคะ ที่เราหั่นซอยไว้นะคะ นี่นะคะ ลงไปผัดสักครู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ล้าง <laughs> ก้นถ้วยด้วยนะคะ นี่นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้น้ำด้วยนะคะ ให้มันมีขลุกขลิกนิดนึงนะคะ เป็นคนชอบกินน้ำนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ โคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ เราจะผัดหมูไม่ให้สุกมากนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ หากทักใครไม่ทัน ไม่ได้สวัสดีใครต้องขออภัยด้วยนะคะ มองไม่เห็นยายแก่แล้ว <laughs> มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ถั่วนะคะ ถั่วที่เราหั่นนะคะ เราจะหมูเนี่ยสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ผัดโคเร่โคเร่ให้เข้า ให้มันเข้ากันนะคะ หมูมันจะได้ไม่เหนียวมากนะคะ หมูเนี่ยกำลังพอดีเลยนะคะ กับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ สุกไปพร้อมๆกับถั่วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าหมูผัดนานเกินไปมันก็จะเหนียวนะคะ <laughs> นี่นะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวรอถั่วฝักยาวสุกแป๊บหนึ่งนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยมันก็ไม่นานนะคะ เดี๋ยวมันก็สุกแล้วนะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ หาทำกินกันได้เลยนะคะ สันคอหมูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ ผัดกะเพราสันคอหมู <laughs> สูตรบ้านเก๋ๆนะคะ เพื่อนๆ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ สีสันสุดยอด <laughs> โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ หมูเป็นหมู ถั่วเป็นถั่ว <laughs> ถั่วเป็นถั่ว นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ผัดมาได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาขอลองชิมกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อืม อืม โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติตามที่เราต้องการนะคะ ไม่เค็มมาก ไม่หวานมากนะคะ รสชาติกำลังดีนะคะ เผ็ดหวานมันเค็ม <laughs> นี่นะคะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว เราก็จบด้วยใบกะเพรานะคะ นี่นะคะ กะเพราใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะคะ มันเป็นสมุนไพร กินได้กินดี กินมีประโยชน์จริงๆนะคะ ใบกะเพราเนี่ยนะคะสำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ หากเพื่อนๆว่างนะคะ แวะเวียนมาให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่นะ มาค่ะ ตอนนี้ก็ผัดมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆบอกหิวจะแย่อยู่แล้ว <laughs> มาค่ะ มาค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ดูสิคะ โอ้ย นี่นะคะ <laughs> หอมยวนยั่วจิตใจเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ได้กลิ่นไหมคะ <laughs> เพื่อนๆบอกอะไรของยายเก๋เนี่ย <laughs> นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ อืม น้ำลายไหลหิวข้าวเลยค่ะ ตักข้าวรอได้เลยนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ก็ทำเมนูสุดแสนจะอร่อยอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือผัดกะเพราสันคอหมูนะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมนะคะ ความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้าน Kaeเก๋ Channel เสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ